กฎชุมชน TikTok ข้อที่ 3 เรื่องการฆ่าตัวตาย การทำร้ายตัวเอง และพฤติกรรมการกินผิดปกติค่ะ TikTok เขาใส่ใจลึกซึ้งเรื่องสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ดังนั้นนะคะ เขาจึงไม่ให้ทำเนื้อหาที่เกี่ยวกับการกินสิ่งที่นำไปสู่ความผิดปกติสู่ร่างกายนะคะ รวมถึงถ้าผู้ใดที่เห็นว่าเพื่อนๆของเรานะคะ หรือผู้ใช้งานเนี่ยกำลังมีแนวโน้มที่จะฆ่าตัวตาย เขาก็มีสายด่วนนะคะ หรือมีช่องทางในการที่ให้เราเหล่าผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะแจ้งไปได้ค่ะ ซึ่งในข้อนี้ก็จะรวมถึงการทำร้ายตัวเองด้วย ดังนั้นในกฎข้อนี้นะคะ จึงห้ามโพสต์ อัปโหลด สตรีม หรือแชร์เนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เนื้อหาที่ทำให้เห็นหรือการส่งเสริมการฆ่าตัวตาย รวมไปถึงการทำร้ายตัวเอง 2. เนื้อหาที่เป็นเกมท้าทาย การท้าทาย การหลอกลวง เกี่ยวกับการฆ่าตัวตายและการทำร้ายตัวเอง 3. เนื้อหาหรือการแบ่งปันเคล็ดลับพฤติกรรม การลดน้ำหนักที่เป็นอันตราย ข้อ 4 เนื้อหาที่เป็นการกินสิ่งผิดปกติ แต่คุณทำเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณกินเข้าไปนั้นมันเป็นเรื่องปกติค่ะ ในกฎข้อนี้นะคะ ก็จะขอเน้นย้ำเรื่องพฤติกรรมการกิน ซึ่งก็เข้าใจว่าแต่ละวัฒนธรรมแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะมีการกินที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับภูมิภาคเราเนี่ยก็อาจจะเคยกินแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับคนบางคนหรือบางภูมิภาคเนี่ยเขามองว่าการกินของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดปกติสำหรับเขานะคะ อาจจะมีโทษต่อร่างกายได้ทาง TikTok ก็มองแบบนี้เช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ คนที่ทำคลิปเกี่ยวกับการกิน จึงจะต้องระมัดระวังแล้วก็คำนึงถึงสารอาหารนะคะ หรือประโยชน์ที่ร่างกายจะได้รับเป็นหลักค่ะ